ปูตินอวยพรปีใหม่นะคะ ก็ออกมาอวยพรชาวรัสเซียค่ะ ขอให้ทุกคนรักชาติรักครอบครัวนะคะ รักประเทศชาติเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ อวยพรปีใหม่ Happy New Year 2024 นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยข้อความที่มีความสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือปูตินประกาศที่จะเดินหน้าภารกิจต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อก่อนหยุดปีใหม่ทุกคนคงเห็นข่าวกันแล้วนะคะ ก็หลังจากที่รัสเซียถูกกระตุกหนวดด้วยเรือนะคะ ก็ยูเครนเองนะคะ จากยูเครนเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ หลังปีใหม่ก็จะเดินหน้านะคะ แล้วทางด้านของเซเลนสกี้เองเช้านี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าปีนี้จะปักหมุดที่ย้อนกลับไปที่ไครเมียนะคะ แล้วก็จะขอเพิ่มอีก 500,000 นายเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่อยู่ในต่างประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายเหตุหลายปัจจัยนะคะ ก็ปูตินเองจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าค่ะ เพราะว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันที่ 17 มี.ค. นะคะ ปูตินเองก็จำเป็นที่จะต้องมีผลงานนะคะ แล้วก็เหตุการณ์กำลังจะครบรอบ 2 ปี 24 กุมภาพันธ์นี้แล้ว แล้วก็ทางด้านของเซเลนสกี้ตะวันตกยูเครนนะคะ ก็อ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ ทรัมป์เองก็อาจจะมาในช่วงสิ้นปีเดือนพฤศจิกายนนะคะ การเลือกตั้งของสหรัฐค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้มีลุ้นนะคะว่าจะปิดจ็อบได้หรือไม่สำหรับปูตินนะคะ จะปิดจ็อบก่อนเลือกตั้งหรือไม่ของรัสเซียนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีรายงานข่าวออกมาตลอดนะคะ ว่าถึงแม้ตอนนี้เนี่ยเงียบๆไป แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเบื้องหลังเนี่ยก็มีการเจรจาเงียบกันอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตะวันตกเองมาพูดคุยกับทางด้านของยูเครนหรือว่ารัสเซียนะคะ เพื่อที่จะปิดจ็อบงานนี้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าก็หมดแรงข้าวต้มกันไปตามๆกันแล้วนะคะ แล้วก็หน้าหนาวด้วยนะคะในช่วงนี้ค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือของยูเครนเนี่ยก็อาจจะไม่พอถึงหน้าหนาวที่จะหมดหน้าหนาวนี้นะคะ อังกฤษเองก็หมดครัวในเวลานี้ค่ะ สหรัฐเองก็หมดครัวนะคะ ญี่ปุ่นเองจำเป็นต้องส่งเครื่องมือไปช่วยลูกพี่อย่างสหรัฐด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยหมู่ด้วยมวลเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการเจรจายุติเหตุการณ์ให้ได้แล้วค่ะ มันก็เข้าสูตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชม ก่อนการที่จะเจรจาเนี่ยก็จะต้องมีเสียงฟ้าร้องฟ้าคำรามกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบ ก็เอาใจช่วยให้มีการเจรจาเกิดขึ้นได้เป็นจริงนะคะ อยากให้ปิดจ็อบแล้วค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วปีนี้นะคะรัสเซียเองเนี่ยก็ไม่ได้จะเดินหน้าแต่เฉพาะยูเครนค่ะ เพราะว่าปีนี้นะคะรัสเซียจะเป็นประธานของ BRICS ด้วยนะคะ ก็เริ่มต้น 5 ประเทศ บวกไปอีก 6 สมาชิกใหม่ แล้วก็กำลังจะครบ 30 ประเทศสำหรับกลุ่ม BRICS นะคะ ที่จะมาเปลี่ยนโลกค่ะ เป็น Dream Team นะคะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ดอลลาร์ก็ลดอิทธิพลลงนะคะ ปิโตรดอลลาร์ก็ไปขายตรงโดยที่ไม่ต้องมีคนกลางแล้วค่ะ จีน รัสเซีย อินเดียขายกันเองนะคะ ใช้หยวน ใช้รูปี ใช้รูเบิลค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ทองคำนะคะแน่นอนค่ะก็จะขึ้นไปเป็นพระเอกของโลกนะคะก็ปีนี้จะขึ้นไปอีก 13% สำหรับราคานะคะเพราะฉะนั้นไม่ไกลเกินจริงค่ะที่เราจะได้เห็นทองคำบาทละ 60,000 ค่ะแล้วก็ในช่วงวันปีใหม่นะคะปูตินก็ยังได้ไปเยี่ยมทหารหาญนะคะทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่กองบัญชาการเลยละค่ะก็หยิบภาพมาฝากกันในคลิปนี้นะคะก็เป็นภารกิจที่ต้นปีนอกจากปูตินจะอวยพรปีใหม่ประชาชนชาวรัสเซียแล้วนะคะก็ยังให้ความสำคัญไปกับเหล่าทหารหาญด้วยล่ะค่ะ พร้อมกับภารกิจที่รัสเซียจะทำในปีนี้นะคะรวมทั้งภารกิจในประเทศแล้วก็ภารกิจบนเวทีโลกของรัสเซียด้วยล่ะค่ะก็เป็นอันว่าในปีนี้นะคะรัสเซียแยกไปปักหมุดที่ขั้วโลกเหนืออาร์กติกค่ะส่วนจีนนะคะลงใต้ไปปักหมุดที่แอนตาร์กติกาค่ะ